ตอนนี้เดินทางมาไกลนะครับยืดเส้นยืดสายกันนิดนึงนะครับวอร์มแล้วก็จบสกอร์นะก่อนจบเกมที่แล้วนะครับ โอเคครับ
ก็โอเคนะครับเราก็เพิ่งเดินทางมาถึงชัยนาทกันวันนี้ก็ทุกคนก็พร้อมนะนักเตะทุกคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจนะเพราะเกมที่แล้วก็เปิดบ้านเก็บชัยชนะได้จากสุพรรณบุรีนะก็ทุกคนพร้อมหมดนะฟิตหมดก็ได้สารวัตรกลับมาด้วยนะหลังจากติดโทษแบนเพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็ก็พร้อมนะที่จะเก็บสามคะแนนกลับบ้านให้ได้ก็อยากจะให้แฟนบอลช่วยเดินทางกันมาเชียร์เราให้ให้เยอะๆนะครับเพราะว่าก็สำคัญมากนะครับสำหรับการที่เราจะเก็บชัยชนะกลับไปได้นะครับ
One, two, three, Bangkok.